เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์
เอามาเรื่องต่อไปกันดีกว่า เราต้องมาร้องเพลงนี้กันแล้วล่ะวันเนี้ย
อืม
Happy birthday to you Happy birthday to
Birthday to you Happy birthday to you
you เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันเกิดของน้องวออ่า
โซเชียลกระหึ่มมาก <laughs> โซเชียล
โซเชียลกระหึ่มมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าน้องวอวนรัตน์หรือว่า
อ่า
พี่มาร์คของเราเนี่ยนะจากซีรีส์กลรักรุ่นพี่เนี่ยแหละ
อืม
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาไปนั่งอยู่ในหัวใจของใครหลาย ๆ คน และวันนี้ก็คือวันเกิดของน้อง ซึ่งบรรดาแฟนคลับคนรักน้องวอเนี่ยนะเขาก็ทำเซอร์ไพรส์มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบิลบอร์ดขนาดใหญ่
อ่า ครับ โอ้โห
มีเซอร์ไพรส์เค้กรวมไปถึงค่ะในส่วนของสถานที่ต่างๆเนี่ยนะป้ายนี่รถ
อืม
อันนี้รถมีการมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นป้ายบิลบอร์ดอยู่ที่รถเป็นป้ายติดอยู่ตามสถานที่ต่างๆ
อ๋อ ครับ
นี่คือการสร้างปรากฏการณ์เห็นไหมนี่น้องไปขับเองนะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้นะแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะมีโปรเจกต์แบบนี้ตลอดนะ
ใช่ ถูกต้องแล้วศิลปินนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลย ถ้าคุณน่ารักเนี่ยนะ คุณก็จะต้องไปเก็บงานเองเขาบอกว่าน้องวอ <laughs> น้องวอเนี่ยไปตามเก็บงานเขาเป็นคำศัพท์แบบนี้จริงๆคุณผู้ชมถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแฟนคลับเนี่ยเขาจะทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ให้กับศิลปินที่เขารัก
เออ ใช่ตามเก็บโปรเจกต์ อ่า ตามเก็บโปรเจกต์ เออ โดยที่เขาไม่บอกนะเขาไม่บอกเขาไม่บอก
เขาไม่บอกหลังจากนั้นศิลปินต้องตามเก็บงานเองนะ ว่ามีที่ไหนบ้าง
อ่า
จุดไหนบ้าง อย่างเขาขึ้นบิลบอร์ดต้องเช็คแล้วว่าจุดไหนที่มีรูปเราและต้องไปถ่ายรูปคู่กับบิลบอร์ดนั้นๆ เพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยคุณผู้ชมขาว่าเป็นการแสดงความขอบคุณ เป็นการแสดงว่าอ้าวอย่างน้อยนะ เราได้เห็นความรักที่คุณมีต่อเราแล้วนี่ไปหน้า เอ็ม บี เค Hall
เออตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กเลยนะเกือบเกือบจะทุกทุกด้อมเลย
นี่ จุดแลนด์มาร์ค ถูกต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ต่างชาติเนี่ยจะต้องผ่านไปผ่านมาและต้องเห็น
เออ
แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดไงต่างชาติอาจจะไม่มาไม่เป็นไรเราถ่ายกันลงโซเชียล
เออ
แล้วให้ทุกคนได้เห็นถึงความรักที่มีต่อน้องวอ
แล้วก็แชร์ไปเลยจ้ะ
จริง แล้วก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยแฮชแท็กมาแรงมากๆวรรณรัตน์ยี่สิบเจ็ด Happy Birthday
เอ
ยี่สิบเจ็ดนี่คือ
อขึ้นอันดับหนึ่งแล้วยังแม่ตอนนี้
ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วยี่สิบเจ็ด
อ่า
นี่คือเขาจะใบ้หวยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอ
มันเป็นแฮชแท็กของเขาไงในด้อมเขาไง
อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจบรายการเสร็จเดี๋ยวที่ฉันจะออกไปซื้อลอตเตอรี่สอง เจ็ดเจ็ดสอง เผื่อน้องวอเผื่อน้องวอจะให้โชครวมไปถึงค่ะบรรดาแฟนคลับบางส่วนนะเขาก็มีการไปทำบุญ
เลขนี้เลยใช่ไหม เออ ครับ
ไปทำบุญไปบริจาคของให้กับ ผู้ยากไร้บ้างไปบริจาคหน้ากากอนามัยแล้วก็ของจำเป็นให้กับทางกู้ภัยด้วยเขามีภาพบรรยากาศเนี่ยมาให้เราได้ดูกัน
อืม อืม
ในกลุ่มในด้อมของแต่ละด้อมต้องบอกแบบนี้เลยว่าปัจจุบันนี้อย่าไปบอกนะว่าโอ๊ยตามศิลปินแล้วแบบไร้สาระไม่จริงนะ
อืม ไม่ไม่จริงไม่จริง
คือตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกกลุ่มทุกบ้านที่เขาแบบรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีแฟนคลับเนี่ยเขาทำอะไรดีๆเพื่อสังคมเยอะมากๆจริง
เขาเป็นแรง support ซึ่งกันและกัน
จริงอันนี้เราจะเห็นได้ชัดจากศิลปินรวมไปถึงค่ะบรรดาแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยก็ร่วมมือกันในการทำความดีช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเหมือนวันนี้แหละวันเกิดของน้องวอก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะได้ร่วมกันทำบุญหลายๆคนได้ร่วมกันแสดงความรักที่มีต่อน้องวอนั่นเองอยากรู้เหมือนกันว่าหยินเซอร์ไพรส์อะไรให้น้องหยินจะเซอร์ไพรส์อะไรให
อืม อืม ครับ ใช่ก็ต้องรอติดตามมันต้องมี
้
moment นี้มันต้องมี moment นี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะ
อืม อ่า
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์